สวัสดีครับ รายการโย่เกษตร Amazing วันนี้นะครับ เรามาที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ เพื่อที่จะพบกับเกษตรกรผู้บุกเบิก งานเกษตรผสมผสานด้วยจุลินทรีย์บอล ก้อนชีวภาพสารพัดประโยชน์ จนกลายเป็นตลาดวิชาให้ความรู้ในด้านการเกษตรแบบไม่หวง ไม่กักและฟรีครับ อันนี้เราก็มานั่งดูว่าเขาทำยังไงกันเนี่ยอันอันนี้อันนี้นี่อันนี้นี่เป็นเป็นผงผงนี่มาจากไหนฮะมีอะไรบ้างในนี้
<laughs> นั่งดู อ๋อก็จะมีเอ่อเปลือกไข่
อื
มีขี้นกกระทาธรรมดามันแมลงวันจะเยอะเลยใช่ไหม
ม อืม ครับครับเออไม่มี
เนี่ยใช่ไหม แมลงวันจะไม่มี
เออไม่มีฮะ
ใช่ไหม
เออจริงจริงจริงไม่มีมัน
เออแมลงวันจะไม่มีเออเออ
ครับ แล้วทำไมต้องมีน้ำมาเนี่ยน้ำที่เขามีไว้ทำไมไม่เห็นเขาใช้เลย
อันนี้ไว้ ไว้ปั้น ไว้ปั้นให้เข้ากันบางทีมันมันมันเหนียวเกินไปมันที่มันนั่นเกินไปเขาก็จะรู้ของเขา
อ๋อให้มัน อ๋อ อืมนี่ไง
อืมอืม
ต้องมีอย่างนี้นะฮะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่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 เออ
มีน้ำอันนี้เป็นจุลินทรีย์ป่ะน้ำจุลินทรีย์เหมือนกันนะครับตัวสำคัญเลยนะอันนี้เนาะ
จุลินทรีย์ครับจุลินทรีย์ครับ ครับครับ
ครับแล้วที่วิธีการปั้นนี่มันจะขนาดเท่ากันหมดเขามีพิมพ์เหรอพี่
อ้าว จะมีพิมพ์ถ้วย
แบบพิมพ์
มีถ้วย
พิมพ์ด้วยเป๊ะไม่ต้องเลือกนะว่าลูกไหนลูกเล็กลูกใหญ่นะ
อ่า อ่าไม่
<laughs> นี่ไงฮะ
จะเท่ากันหมด
ปั้นเป็นอย่างนี้แล้วอันนี้มันนี่มันยังมันยังมันยังมันหมาดอยู่ยังเปียกเปียก
ก็เขาจะ อ่าดูเขาดูดูเขาปั้นเนี่ยว่าเขาชำนาญใช่ไปหาหมอเลย
เท่ากันเป๊ะเออแล้วนี่ยังมันหมาดอยู่เลยพี่
เดี๋ยวนี้ถ้าเราต้องไปตาก
อย่างนี้เอาไปใช้ได้เลยยังอ๋อต้องไปตากอีกฮะ
อย่างต้องไปตากแดดให้แห้ง
เออ อ๋อ
หรือว่าตากไว้ในร่ม
เป็นแดดเดียวหรือว่าหลายแดด
นะประมาณอาทิตย์หนึ่ง
โอ้เหรอครับ
แล้วมันถึงจะแห้งเงี้ย
แล้วพี่ที่พี่เอาออกมาให้คนเอาไปใช้เนี่ยต้องตากไว้เป็นอาทิตย์เลย
เออ เนี่ยเนี่ยนี่เนี่ยแม่
อืมอ่าเห็นมันไม่ใช่ต้องตากไว้เป็นอาทิตย์เลยนี่แห้งนี่แห้งแล้วแห้งแล้วเนาะ
นี่ใหม่ๆ แล้วอันนี้ ครับ นี่แห้งแล้วครับ
โอ้ดีจังเลยแล้วแล้วพอเราไปไปใช้เราก็หลุมใช่ไหมฮะแล้วมันจะปล่อยปล่อยสารออกมา
ครับ มันมันจะค่อยปลดปล่อย
ปล่อยปล่อยแล้ว
คลื่นฟันตั้มกับธาตุอาหารในเนี้ย
ครับ อ๋อแล้วทีนี้พอปล่อยไปสักพักหนึ่งมันจะหมดเหลือแต่กากเราต้องขุดทิ้งไหมฮะจะเหลือไหม
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเวลาต้นไม้เราใหญ่แล้วใช่ไหมเราก็ขุดฝังสี่
จะเหลือกาก นะฮะ อ๋อกากต้นไม้ใหญ่ว่าสี่สี่ด้านอ่า
ชายทรงพุ่ม อ่าอ่า ตอนนี้ผมพูดเนี่ยเขาบอกคนพูดเนี่ยโกหกเยอะ
อืม
ต้อง ต้องลอง
ต้องลองเออใช่ใช่
ใช่ มาที่นี่จะให้ลอง
มาที่ศูนย์นี่เลย
เออจะให้ลอง
อืมอืม
ลองแล้วไม่ดีไม่ต้องมาซื้อ
อืมครับไม่ได้เจตนาจะขายแต่ขายเพื่อเอาทุนมาทำต่อ
อืม ไม่ได้เจตนา มาทำต่อ
ไม่งั้นมันก็ไม่รู้จะทำยังไงมันก็ต้องหยุดเลิกกันไปของดี
ใช่เพราะเราไม่ได้มีงบประมาณเข้ามาช่วยเหลือ
ครับอ๋อดีจังเลยครับเราก็มาสนับสนุนกันเนาะ
อืม
และตากเอาไว้
ตาก ตากให้มันแห้งนะ
ครับ
ถ้าไม่แห้งมันไปขายไม่ได้แล้วก็มันไม่เซ็ตตัวพอไม่เซ็ตตัวแล้วมันขนส่งมันลำบาก
อืม
เราก็ต้องตากให้แห้งก่อนประมาณเจ็ดวัน
ตากตัวนี้กี่วันตากตัวนี้กี่วัน
ประมาณเจ็ดวัน
อ๋อแห้งเลยถ้าเจ็ดวันแล้วแห้ง
ครับ ครับถ้าหน้าหน้าฝนหลายวัน
ครับ โอ้โห โอ้แห้งๆอย่างนี้เลยเหรอฮะ
ครับ
หมักอย่างเงี้ย
หมักไว้แปดเดือนก่อน
อืมเ
เนี่ย มันจะหอม
เออนะไอเราก็นึกว่าจะเหม็น
นี่เป็นเนื้อหมูเนื้อไก่มันจะหอม
อืม เออเป็นงั้นไป
อ่าถ้าธรรมดามันเหม็นใช่ไหมล่ะ
เออ ใช่ครับ
เนี่ยกระดูกปนเนี่ยกระดูกปนเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย
อื ม อืมอืม
ใช่ไหมเนี่ย มันจะหอม
อืมอ่า
ในที่ไปที่มามันมียังไงอะไรบ้าง
ใช่เราจะได้เราจะได้เอาไปใช้ได้ถูก
ครับ ซากพืชซากสัตว์ทุกชนิด
อืม
อยู่มันต้องสต็อกของ
ครับ
ถ้าเขาสั่งมาเนี่ยเราไม่มีให้เขาไม่ได้มันใช้เวลาทำ
ครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่ไม่มีแมลงกวน อืมไม่มีแมลงกวน
อ้าวแล้วพี่ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงไม่ได้อะไร
ไม่มีไม่มีอืม
เอออันนี้อะไรเนี่ยเอามะเขือยาว เฮ้ยไม่ไม่ไม่เห็นมีรอยรูๆเลยหลุมๆอะไรไม่เห็นมีเลย
เห็นไหมกำลังออก ไม่มีไม่มี
ไม่ไม่มีตัวแมลงอะไรเลยเหรอฮะ
ไม่มีแมลง
โอ้อันนี้เราทำยังไงการปลูกพริกแบบนี้ฮะ ให้มันได้ได้ได้อย่างเนี้ย
การวิธีการปลูกก็คือหนึ่งเราเอาเยี่ยมบอลนะ
ครับ
ลองก้นหลุมก่อน
กี่ลูกครับ
หนึ่งลูก
ลูกเดียวพอ
อ่า
อ่า
แล้วพอเราปลูกเราก็ลองก้นหลุมใช่ไหมแล้วเราก็ปลูกลงไป
ครับ ครับ
แล้วก็เอาน้ำอยู่มัด รดแค่นั้นแหละ
แค่นั้นเอง
ไม่ต้องมียาแมลงก็ไม่กวน
แล้วทุกวันต้องฮิวมัสลดทุกวันไหมฮะหรือน้ำธรรมดาได้
ไม่ทุกวันไม่ทุกวันไม่ทุกวัน
ช่วงแรกเท่านั้นเอง
กับ นะ
เนี่ยครับเขาเรียกอะไร อือหือ
กรอบ
กรอบเลยฮะ
อืมกรอบ
อือหือ หวานกรอบ สวยซะด้วยสีสันยังไม่ทันได้ต้องไปล้างยาเคมีเลย
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่มีเลย อือหือ อื
<laughs>
ม หวานหวานนี่หวานจริง
ใช่
โอ้โหแบบแปลงนี้มันสักความกว้างความอะไรมันสักขนาดเท่าไหร่ครับเนี่ยถ้ามีพื้นที่ไม่มากนักก็ทำการเกษตรอย่างนี้ได้
ไม่ อ๋อถ้าคนคิดแนวใหม่นะ
ฮะ
คือเราจะขายความคิดให้เนาะแต่ไม่ต้องเสียตังค์
ครับ แต่
คือในหนึ่งไร่เนี่ย ทำอย่างไรให้ได้วันละห้าร้อยบาท
<laughs> อืม ทำยังไงอะวันละห้าร้อยใช่เหรอหนึ่งไร่เหรอฮะ
ครับ ครับ
เออเราต้องบริหารยังไงครับ
ก็มันจะมีเลี้ยงไก่
อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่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 
เออมันจะได้ไข่ทุกวันใช่ไหมล่ะ
ครับ
เออแล้วก็ก็เลี้ยงปลา
ครับ
ในหนึ่งไร่เนี่ย
อืมฮะเลี้ยงไก่เลี้ยงปลา
เลี้ยงปลาปลูกผัก
ปลูกผักอืมครับ
อ่า แล้วก็รั้วรั้วก็ปลูกตะไคร้
อ๋อครับครับ
แล้วก็สามารถตัดตะไคร้ขายได้
โอ้โห มีรายได้รายวัน
มีรายได้รายวันเราไม่ต้องไปรับจ้างพอสูงอายุเนี่ยเราไม่ต้องไปเดินทางไปรับจ้างหรือว่าเช้านี้จะมีเงินมีตังกินข้าวไม่อะไรไม่ต้องไปคิดเลย
เยอะมาก อื
เพราะในครอบครัวเรามีพร้อมแล้วยังแบ่งปันกับผู้อื่นได้ด้วย
ม
อันนี้เอบอล
ครับอ๋อ
กำลังเตรียมส่งไปจันทบุรี ที่อำเภอขลุง
โอ้โห ครับ
ครับเพื่อทุเรียน
อ๋อ
มีปัญหา นะรากเน่าอะไรต่ออะไรนะ
ได้หมด
ได้ได้ผลไงได้ผลเขาก็มาซื้อไปขายกัน
ครับ ที่จันทบุรี
ที่จันทบุรี
ลุงเฉลียวปานเนียม ปราชญ์ชาวบ้านตำบลทับหลวง อำเภอหนองยะไซ จังหวัดสุพรรณบุรี เรียกได้ว่าเป็นเกษตรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม ขับเคลื่อนกลุ่มวิสาหกิจชุมชนส่งเสริมนโยบายเศรษฐกิจพอเพียง
เรากำลังใจ
ด้วยแนวคิดว่า ช่วยเหลือสังคม เห็นผู้อื่นพ้นทุกข์ ตนย่อมเป็นสุข
เราต้องหาวิธีการว่าทำอย่างไรให้เราเนี่ยมีศักยภาพที่จะเดินไปข้างหน้าได้ ก็ศูนย์เรียนรู้เยอะแยะหมด ท่านจริตชอบตรงไหนเราก็เอาตรงนั้น อย่างศูนย์ผมเนี่ยจะสอนให้คนเก่งคน มีความรู้ได้มีความสามารถได้พัฒนาตัวเองได้ ทานผักปลอดสารพิษได้ มันมีครบวงจรไม่ต้องออกตลาดเลยเราอยู่ได้เลย ก็ในหลวงท่านบอกว่าไง อย่าดูถูกผู้สูงอายุนะ เพราะเขามีประสบการณ์ท่านเคยได้ฟังพระองค์ท่านบอกไหม แล้วท่านก็กลับมาเศรษฐกิจพอเพียงบางคนก็ตีความหมายอย่างง้นบางคนก็ตีความหมายไม่ลงตัวสักทีสับสนหมด ใช่ไหม บางคนก็ตีความหมายอีกแบบบางคนก็ตีความหมายอีกแบบหนึ่งไม่ใช่คือเราทำถวายพระองค์ท่านเนี่ยเราอาศัยแผ่นดินท่านอยู่เนี่ยใช่ไหม อาศัยกฎหมายของ ประเทศไทยอยู่เนี่ยเราจะทำไงให้มันสอดคล้องให้ได้หมด ไม่เดือดร้อนอย่างบ้านผมเนี่ยไม่เคย รบกวนงบประมาณของรัฐเงี้ย เเราทำไมอยู่ได้เราจะไม่เป็นไปได้อย่างเงี้ยก็มาเรียนรู้แลกเปลี่ยนเราอย่าไปไปปิดกั้น เปิดกว้างไว้ ถ้าน้ำเต็มแก้วมันไม่ได้ไง ถ้าคนเราหันมาได้สติ แล้วมาเรียนรู้เยอะๆนะ ตรงนั้นอยู่ได้หมดแหละครับ ผมประกันได้เลยว่าถ้าคุณเดินเข้ามาหาผมคุยกันแล้วแลกเปลี่ยนกันแล้วคุณทำได้หมดอ่ะ อืมเพราะเราอายุมากแล้ว เราอยากถ่ายทอดให้กับผู้อื่น อืม
วันนี้คุณลุงเฉลียวปานเนียมในวัย แปดสิบสอง ปี ยังคงมีความสุขอยู่อย่างพอเพียง เลี้ยงชีวีด้วยวิถีธรรมชาติ และแบ่งปันประสบการณ์ความรู้ที่สั่งสมมาตลอดชีวิต ไว้เป็นมรดกของแผ่นดิน และยังคงจะทำต่อไปจนลมหายใจสุดท้ายของชีวิต เพื่อร่วมสร้างแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง ด้วยเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ครับ